สะดวกด้วยไม่เลอะมือด้วย เป็นวิธีการทำลูกชิ้นแบบใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับลูกชิ้นอกไก่ สูตรไม่ต้องใส่ผงฟู ไม่ต้องใส่เบกกิ้งโซดา ไม่ต้องเอาไปอัดน้ำแข็งหรือแช่ฟรีซใดๆนะคะ ทำทานเองง่ายๆ เนื้ออกไก่แน่นๆแบบนี้เลยค่ะ เจ๊ปานบอกเลยว่ามีประโยชน์และดีต่อสุขภาพ ขั้นตอนแสนง่าย เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักก็จะเป็นเนื้ออกไก่นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน และเจ๊ปานจะใส่ข้าวกล้องแทนแป้งนะคะ ใช้ข้าวอะไรก็ได้ค่ะ ตอกไข่ลงไป1ฟอง ปรุงรสด้วยพริกไทย ผงปรุงรสหรือผงนัวผงคนอนะคะ กระเทียม และเกลือป่นค่ะ นำทุกอย่างลงใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ เครื่องปั่นอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ปั่นจนเนื้อลูกชิ้นละเอียดเลยนะคะ ปั่นจนละเอียดแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเตรียมเปิดแก๊ส เปิดไฟแรงก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะตั้งน้ำต้มให้เดือดก่อนในหม้อนี้นะคะ ปิดฝาก่อนเลยค่ะ รอน้ำเดือดก่อน เราก็จะได้เนื้อลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นอกไก่สูตรแบบเนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยค่ะ และอันนี้คือตัวช่วยนะคะ ช่วยให้เกิดเป็นแบบลูกชิ้นกลมๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเลอะมือเลยค่ะ ก็จะมีตัวช่วยอันนี้ อันนี้คือน้ำมันพืช เจ๊ปานจะเอาแปรงเนี่ยมาทาทุกส่วนของตัวที่ทำให้เกิดลูกชิ้นก่อน ให้เขาเกิดความลื่นนะคะ เวลาใช้งานจะได้ลื่นแล้วก็ได้ลูกชิ้นสวยงาม เราก็ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ และก็นำเนื้อลูกชิ้นที่เราทำไว้ใส่ลงไปให้เต็มแม็กตรงนี้เลยนะคะ เต็มพื้นที่ของตัวทำเส้น ตัวทำเม็ดลูกชิ้น แบบนี้เลย ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เจ๊ปานจะลดไฟให้อ่อนๆ เราจะไม่ใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวลูกชิ้นจะแตก แล้วก็ไม่สุกด้วยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆพอค่ะ ได้เวลาสนุกแล้วสิ เจ๊ปานก็จะเลื่อนไอตัวกั้นเนี่ยเขามีมาให้นะคะ เราก็แค่ลูดลูกชิ้นออกไป เขาก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ อันนี้ก็แบบว่าลูกชิ้นไม่ต้องกลมมาก แต่เราอะไม่ต้องเลอะมือ ทำง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สะดวกด้วย ไม่เลอะมือด้วย เป็นวิธีการทำลูกชิ้นแบบใหม่ ลูกไหนสุกแล้ว เขาก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอามาแช่ลงไปในน้ำเย็น น้ำอุณหภูมิห้องนั่นเองนะคะ น้ำสะอาด ลูกชิ้นไก่สูตรนี้ไม่ใส่ผงฟู ไม่ใส่เบกกิ้งโซดา ไม่ต้องเอาไปแช่แข็ง แช่น้ำแข็งอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ สูตรทำง่ายเนื้ออกไก่แน่นๆ พักจนลูกชิ้นคลายความร้อนแล้วนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว พร้อมจะเอาไปทำลูกชิ้นลวกจิ้ม ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นใส่ก๋วยเตี๋ยว หรือว่าเมนูต่างๆได้เลยนะคะ ใส่แกงจืดต้มจืดอะไรก็ได้ค่ะ โอ้โห อันนี้อกไก่ชิ้นเดียวเองค่ะเพื่อนๆ ได้ลูกชิ้นเต็มชามเลย เดี๋ยวจะทำเส้นหมี่คลุกลูกชิ้นค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานบอกเลยว่าน่ากินมาก เนื้ออกไก่แน่นๆ อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ฉีกให้ดู โอ้โห แล้วแบบเนื้อนุ่มเด้งอ่ะ น่ากินมากๆ อร่อยด้วยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อละ ลูกชิ้นทำเองง่ายๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้ทำง่าย ลูกชิ้นเนื้ออกไก่ ดีต่อสุขภาพ ทำทานเองสบายใจสะอาดด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ